อ่ะสามสองหนึ่งอ่ะ วันนี้มาร่วมแสดงกับน้องๆด้วยเป็นยังไงบ้างพี่เต๋าเห็นฝีไม้ลายมือแล้ว
ครับผม คือคือผมบอกตรงๆว่าจริงๆแล้วน้องๆเนี่ยฮะมีความมีความสามารถอยู่แล้ว อย่างที่บอกคือ ตอนนี้มันเป็นรอบ final แล้ว ทุกคนก็ต้องโชว์แบบฝีไม้ลายมือของของตัวเองอย่างเต็มที่ ซึ่งจริงๆผมบอกเลยบทเนี่ยที่ผมได้คือผมได้บทเป็น paper ไปนั่งอ่านนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็จะมี blocking ให้ดู
เออ
ที่เหลือใส่เลยเมื่อกี้บอกน้องๆไม่ต้องซ้อม คือผมว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เฉพาะหน้าเนี่ยซึ่งหน้าตอนนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุด น้องๆก็เล่นมาเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในในรูปแบบของการแสดงเนี่ยเราเรามี main ของเราอยู่แล้วเราจะเล่นอะไร ที่เหลือมันมันคือแต่ละคนแต่ character เนี่ยมันมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือสามคนก็ใส่มันเลยคนละแบบ
เออ เออแต่เห็นพี่เต๋าเล่นเมื่อกี้ก็ใช้แบบ energy เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับ
การ control energy มันมีเทคนิคอะไร
คือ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 ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรฮะ
บอกน้องๆบ้างไหม
คือจริง ๆ แล้วมัน มันเป็นอารมณ์อ่ะมันเป็นเรื่องของอารมณ์
เออ
เราออกไปเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรจริงๆพอเราออกไปเนี่ย ในฉากอย่างเมื่อกี้เนี่ยบนเวทีมันจะมีแค่เราสองคนในโลกนี้ คนอื่นที่ดูก็คือเหมือนเหมือนคนดูทีวีอ่ะ
อืม
เราจะไม่เห็นเขาแต่ว่าก่อนเราออกไปเนี่ยเราต้องมองเขาก่อน
อ่า
ว่าในเนี้ยมันมีอะไรอยู่บ้าง เรามองเขาแล้วเราเล่น แล้วแล้วที่เหลือเนี่ยคือสองคนในโลกนี้คุณต้องเล่นให้มันดีที่สุดแล้ว แล้วมันคือเรื่องจริงอ่ะ
อืม
เหมือนแบบเราวางโทรศัพท์ไว้แล้วโทรศัพท์ไปถูกแบบเปิดอ่านแล้วมันเป็นเรื่องว่า เออ เอาคลิปไปขาย
อ๋อ
ถูกไหมฮะแล้วก็ถามว่ารักไหมสองคนเนี้ยรักกันมาก
เออ
นะครับ แต่เขาก็บอกว่าเขาเขารับไม่ได้ ในสิ่งที่เราทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมันเป็นการแก้ปัญหาคนละวิธี อาจอาจอาจจะผิดวิธีของเรา นะครับอ่าของเขาแต่อาจจะถูกวิธีของเรา
อืมแล้วน้องฉายแววไหมพี่เต๋า ถ้าพี่เห็นมีแบบแววนักแสดงนี่คือรุ่งแค่ไหน
<laughs> คือคือมัน มันเป็นระยะสั้นนะฮะ มันเป็นการแสดงแบบเฉียบพลันอะฉับพลัน คือทุกคนต้องแสดงความสามารถ คือทุกคนมีแววหมดอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงเนี่ยจะมีคณะกรรมการอย่างพี่แดง
เออ
นะครับ อย่างพี่ยุ่นนะครับ น้องโดนัทหรือหลาย ๆ คนเนี่ย ซึ่งซึ่งพี่ผินอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็จะให้คะแนนไล่มา ผมเชื่อว่าการแสดงที่ที่ดีที่สุดคือมันมันต้องเหมือนไม่แสดงอะ คือเราเป็นเราเป็นตัวอะไรก็ได้ในโลกนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราอะ เราเราถูกให้แสดงอะ
อวยพรน้องๆนิดนึงค่ะพี่เต๋าค่ะ
ครับผมก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งสองสาม คนที่ได้ที่หนึ่งสองสามไล่มา ก็ขอให้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ ตามหาฝันของตัวเองต่อไปนะครับ สู้ๆพี่เต๋าเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ พี่เต๋าถามการแสดงพี่เต๋าเองได้ไหมอย่างแบบ
ครับ
character เราอ่ะมันจะแบบทรงอย่าง bad ไงมันมีปัญหาในการรับงานไหมพี่เต๋าแบบมันต้อง
ครับ ไม่มีเลยครับ
bad ตลอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ คือผมเป็นคนอย่างนี้แหละ คือตัวใจเราเป็นอย่างนี้ แต่ว่าการแสดงเราเป็นอะไรก็ได้ในโลกนี้ เพราะว่าเราถูกสร้างให้เป็นคนนี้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 
ค่ะ
คือคือมันไม่ได้เกี่ยวว่า เออถ้าเราเราเป็นคนทรงแบด
character เออ
แล้วเราจะต้องเล่นแบดตลอดไม่ใช่
อ่ะฮะ
ผมก็เล่นเป็นคุณพ่อที่ดีได้
อ่า
เป็นอาจารย์เป็นคุณครู เเคยเล่นเป็นแบบเทวดาอย่างเงี้ยแต่เทวดา bad bad ก็มีไง
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
คือคือมันมีหลายทรงไม่ใช่แบบว่า ในโลกนี้จะต้องแบบโหคนดีคนประเสริฐไม่ใช่ แม้กระทั่งตัวเทวดาเองยังเป็นแบบเทวดาทรง bad ได้อย่างเงี้ยแล้วผมก็เล่นได้เพราะผมเคยเล่นแล้ว
นักแสดงที่แท้จริงต้องได้หลากหลาย
คือคือผมว่ามันเป็นความสุขของของชีวิต มันเป็นเรื่องของอารมณ์ แล้วแล้วงานที่เรารับเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องของเงิน ไม่ใช่ว่าเออเงินมาเราก็รับรับ เราต้องดูด้วยว่าไอสิ่งที่เรารับอ่ะ เราทำแล้วเรามีความสุขไหมนะครับทำแล้วล่ะเรารู้สึกว่าคนดูเพื่อนๆหรือแฟนๆตื่นเต้นกับเราไหม
ค่ะ
ถ้าถ้าเราเล่นแล้วเขารู้สึกเฉยๆอันเนี้ย ผมว่ามันเป็นจุดที่มันแบบ มันไม่ค่อย success กับชีวิตอ่ะ เราต้องเล่นแล้วโอเค
เคยเคย
เราตื่นเต้น ตัวเขาก็ต้องตื่นเต้น
ค่ะพี่เต๋าเวลาต้องสอนสอนเด็กๆรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
สอนให้เขารับบทอ่อนโยนบทอะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋าสอนยังไงเออ
อ๋อ อย่างแรกท่องบทก่อนเลยครับ
ค่ะ
นอนเยอะๆ
ค่ะสำคัญ
นอนเยอะๆ แล้วก็ท่องบท แล้วทุกอย่างจะง่าย คือถ้าเขานอนเยอะเขาท่องบท คือเดี๋ยวมันมาเล่นอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้ แต่บางคนแบบ
แสดงว่าเจอปัญหาเจอปัญหา
ไม่ ไม่ท่องบท อย่างเงี้ยไม่นอนเพราะแบบกลางคืนนอนไม่หลับเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะ ผมไม่ได้ mention ถึงใคร
อ่าฮะ
แต่กำลังจะบอกว่าอย่างแรกที่คุณจะต้องทำคือรับผิดชอบในสิ่งที่คุณจะต้องทำหน้าที่ของคุณทำให้ดีที่สุด
โอเค
พี่เต๋าหาอย่างเงี้ยเราเป็นแบบเหมือนแบบก็เป็นรุ่นพี่แล้วเนาะจะมีโอกาสแบบไป train น้องๆอะไรเข้าวงการดันคนอื่นเงี้ยต่อบ้างไหมคะ
คือคือจริงๆคือจริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยตอนนี้มีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมุมมองนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาอะหาประสบการณ์หรือตัวอย่างได้ได้ดีแล้วมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยคุณเข้าดู YouTube โหคุณทะลุไปถึงฮอลลีวูดเลย
เออ
มันอยู่ที่คุณว่าคุณคุณรักมันขนาดไหน คุณสนใจคุณหมกมุ่นกับมันขนาดไหน แล้วแล้วคุณจะทำในสิ่งที่คุณทำให้ดีขนาดไหนมากกว่า คุณมีโอกาสที่ดีสมัยก่อนเด็กๆอ่ะผมไม่เคยเรียนการแสดงไม่เรียนอะไรคือคือเราเราใช้อะมุมมองของเราจริง ๆ แล้วก็แสดงเลย อันนี้มีมีมีโอกาสมีประสบการณ์ คุณหาประสบการณ์ของคุณเยอะๆเวิร์กช็อปด้วยตัวคุณเองนะครับ
อืม
ในโลกอินเทอร์เน็ต ผมว่าอันนั้นคือสิ่งที่ดี
มีโอกาสจะผันตัวเป็นแบบว่า acting coach บ้างไหมคะคุณพ่อ
เออ
เอ่อตอนนี้ผมยังเล่นอยู่เลยครับ
อ่า
ก็เล่นไปด้วยรับงานไปด้วย
ขอขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
อ่าจะสอนด้วยอะไรเงี้ยไหมสอนด้วย
ขอขอเล่นก่อนดีกว่า จริงๆแล้วคือคือถ้าภาคปฏิบัติแต่ผมยังบอกกับลูกผมว่าเอ้ยผมสอนปฏิบัติได้ แต่ว่าผมผมไม่ได้เป็นคนมีทฤษฎีมาก่อน คือเราเราใช้อารมณ์อะทำอะไรมันมันมันต้องใช้อารมณ์ความรัก แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง คือเราทำได้จนจนวันนี้จนถึงวันตายอ่ะ เราทำได้ทุกวันเพราะว่าเรารักมันไง
ค่ะ ค่ะเห็นเพิ่งไปร่วมงานวันเกิดย้อนหลังพี่พจน์มา
ครับ
อืม
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะแกเปลี่ยนไปเยอะมากน้อยขนาดไหน
เออก็ก็เวลาเจอพี่พศก็ให้พี่พศส่งรูปมาดูก่อน ว่า
ทำการบ้านก่อนนะจำหน้าไม่
มันจำไม่ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวจำไม่ได้พูดเล่น
ได้ <laughs>
<laughs> ดีครับก็ก็ happy birthday พี่พจน์ย้อนหลังนะครับพี่พจน์เป็นเป็นผู้มีพระคุณของผมอย่างสูงสุดนะครับเขาเกิดวันที่สิบมกรานะครับผมเกิดยี่สิบหกมกราจะจำได้ นะครับก็ขอให้พี่พจน์มีความสุขก็สนุกดีครับ
กี่ปี
นานๆได้เจอกันที
กี่ปีแล้วคะพี่เต๋าคะ
โอ้ตั้งแต่ผมอายุสิบห้า
โอ้
อยู่กับพี่พจน์มาตั้งแต่สิบห้าตอนนี้อ่ายี่สิบหกนี้สี่สิบเก้าแล้วครับ
ก็คือตลอดระยะเวลาก็คือไม่ได้ทิ้งกันเลยยังเป็นพี่น้อง
ไม่ทิ้งครับไม่กล้าทิ้งครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวเขาด่าฮะ
<laughs> ความความความน่ารักหรือยังไงพี่พศเขายังแบบเป็นห่วงเป็นใยเรายังไงบ้าง
ไม่หรอกครับคือคือจริงๆเราเรารักกันเหมือนพี่น้องนะฮะ แล้วแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานนะครับก็ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ยังไงเนี่ยผมก็ยังเป็นน้องน้องที่น่ารักของพี่พจน์เสมอไป
เออ
มีของขวัญอะไรพิเศษให้พี่พศไหมคะไหนๆก็รู้จักกันมายาวนานมาก
ก็ก็นี่ครับผมมีลูกสองคนพี่พจน์ก็เอาไปเลี้ยงเนี่ยครับของขวัญ
อ่า <laughs> มอบให้เลย
ใช่เลย
พี่เต๋าเองพี่พศตอนนี้เขาแบบดูแลตัวเองเยอะมาก
ครับ
มีแซวเขาไหมคะ
ก็
เด็กกว่าเราแล้วหรือยังไง
คือคือมันแล้วแต่ความชอบเขาอ่ะเขาเขาชอบเขาทำแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยให้เขาทำ
เออเออ
แต่มันมันแบบ มันแล้วแต่เขาอ่ะมุมมองเขาไอ้สิ่งที่เขาทำแล้วมีความสุขเราก็ต้องยินดีแบบเขาด้วยแค่นั้นเอง
เออแต่เราต้องอัปเดตอัปเดตพี่เขาตลอดเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวจำหน้าไม่ได้
<laughs> เออแต่ใกล้วันเกิดพี่เต๋าแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ปีนี้ทำบุญหรือยังไงบ้างคะ
ก็ก็คงไปทำบุญนะฮะ
อืมกับลูก
ใช่
มี plan อะไรยังไงบ้างไหมคะพี่เต๋า
ไม่มีนะครับก็ทำบุญนะครับ
ๆอืม
เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แบบเจอเพื่อนๆเจอน้องๆแฟนคลับ นะครับเขาไปทำบุญกับผมทุกปีก็ก็นานๆจะได้กินข้าวด้วยกันทำบุญร่วมกันก็ก็ไปทำบุญไม่ได้มีงานสังสรรค์อะไรทั้งนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเราเราใช้ชีวิตมาตั้งแต่ตั้งแต่ ปีใหม่แล้วไงมันมันใกล้กันมากก็เลยคิดว่าเอ้ยไปทำบุญดีกว่าเพราะทุกคนน่าอยากจะไปทำบุญมากกว่า
ค่ะ ปกติเป็นสายมูไหมคะพี่เต๋า
ผมผมคืออย่างนี้ฮะคือผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยความความความรักความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ใจนะครับไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยง่ายๆเลยไหว้พ่อแม่เนี่ยก็ก็ก็เป็นบุญแล้วนะฮะเป็นเป็นความประเสริฐของชีวิตนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคือเราแค่แบบสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนไหว้พระ ห้องห้องพระ นะฮะที่บ้านผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีวันเกิดก็ไปทำบุญเลี้ยงพระ
เออแค่ก็พอแล้ว
ก็เป็นสิ่งที่ดีก็ก็ถ้ามีโอกาส ได้ไปที่ต่างๆก็ก็จะไปไหว้พระ ตามแบบนั้นเหมือนผมไปพิษณุโลกเนี่ยผมก็จะไปไหว้ หลวงพ่อใหญ่นะครับพระพุทธชินราชอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้ไปทำบุญไหว้พระ
ลูกๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพ่อ
ก็ก็ดีครับ
สบายใจแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องดุไม่ต้องอะไรแล้วเนาะ
ก็ก็สบายใจอยู่แล้วฮะไม่เคยไม่เคยไม่สบายใจอะฮะ
ไม่ต้องดุไม่ต้องอะไรแล้วใช่ไหม
ถามถามแปลกๆก็ไม่ได้ดุฮะคือจริงๆมันก็เป็นเวลาของการสอนลูกตามอายุตอนนี้เขาก็โตแล้วสมใจเนี่ย
เออ
กำลังจะสิบสามแล้วสุขใจก็กำลังสิบสองเพราะว่า สุขใจเปิดปีปีกระต่ายปีนี้ก็สิบสองก็ก็เลี้ยงดูตามตามวาระเขาเขาโตขึ้นเราก็สอนแบบเด็กโต
อ่า เออตอนนี้ก็พาออกงานได้แล้วเนาะตามคุณพ่อไปทำงาน
ก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ความความอยากจะไปของเขาด้วย
เออเขาดูสนใจไหมคะ
ค่ะอย่างน้องน้องโตแล้วอย่างเงี้ยค่ะอายุสิบสามกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาดูห่างจากเราบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ไม่มีนะฮะเขาก็นอนอยู่กับผมทุกวันเพราะว่าจริงๆแล้วในห้องผมสี่คนก็นอนด้วยกัน
อ่า
ลูกผมก็นอนอยู่กับผมมีอะไรเขาคุยกับผม
มีความสน
ยังไม่มีรู้สึกว่าความเป็นวัยรุ่นความอยากเป็นส่วนตัว
ก็ก็ผมก็ยังวัยรุ่นอยู่ผมก็คุยกับเขาได้
อ๋อ
เออ
ไงเออ
เป็นเพื่อนกันเลย
ยังได้อยู่ได้
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเรามีลูกอ่ะเราเป็นเป็นทั้งหมดของเขาอ่ะเป็นของเล่นเป็นเพื่อนเป็นพี่
เออ เออ
บางทีเราอาจจะเป็นน้องเขาก็ได้แต่ว่าจริงๆคือมันมันคือความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกผมเชื่อว่าวันนี้ผมกับครอบครัวมีความสุขนะครับเราก็แบ่งปันความสุขให้กับทุกคน
เออ น้องๆดูแบบมีทรงอยากจะเข้าวงการเหมือนคุณพ่อไหมคะ
มีแววไหมคะพี่เต๋า
คือผมว่าเรียนหนังสือก่อน
ก็ยังเหมือนเดิมเลยคุณพ่ออยากให้มาเรียนหนังสือก่อน
ใช่อยากให้เรียนหนังสือก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสอะไรที่มันเป็นเทอมสั้นๆหมายความว่า เอ่ออีเวนต์ถ่ายแบบซีรีส์หรืออะไรเนี่ยซึ่งเล็กๆอย่างเงี้ยโอเค
เออ
แต่ดูเขาสนใจไหมคะพี่เต๋า
เขาชอบฮะเขาชอบก็เขาเคยไปเรียน acting กับครูเมลัน
เออเออ
เออก็ให้เขาชอบให้เขาให้เขาไปศึกษาเพราะว่า ทางทฤษฎีเนี่ยผมอ่ะ ไม่เก่ง
เออ
ก็เลยต้องปล่อยให้เขาไปเรียนทฤษฎีแต่ถ้าวันนึงเขาชอบจริงๆเนี่ยเราก็ค่อยปฏิบัติให้เขา
เออ แสดงว่าก็มีคนมามาชวนเหมือนกันใช่ไหมพี่เต๋าอยากจะให้น้องมาทำงานในวงการ
ก็ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้าง
แล้ว รับรับไหมเต๋ารับ
คือจริงมันคือถ้ามันไม่รบกวนเวลาเรียนอ่ะผมผมโอเค
มาดูแสดงว่าดูจังหวะอยู่
ใช่เพราะว่าถ้าอย่างเป็นละครที่มันยาวๆเนี่ยคงทำไม่ได้
ก็ยัง อ๋อ
เพราะจริงๆเขาเรียนหนังสืออยากให้เขาเรียนจริงๆนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็นพาร์ทไทม์สั้นๆอย่างเงี้ยเหมือนโอเคคิวหนังสิบคิว
อ่าอ่า
เออเขาเขาเล่นสักห้าคิวอย่างเงี้ยเขาก็มีมาชวนก็ก็แล้วแต่เขาอีกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนตัดสินให้เขา
ค่ะ
เขาต้องเป็นคนตัดสินตัวเอง
อ๋อแล้วสุดท้ายมีเอาก็ยังพ่อสักอันอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสครับ
อ่าค่อยใช่ไหมค่อย
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณนะครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะพ่อ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ